นี่นะคะวันนี้หนิงก็พามาดูบรรยากาศที่ลานสกีเนาะว่าเวลาขึ้นไปสกีเขาไปกันยังไงนะคะ นี่เนาะมันก็จะมีเครื่องตรงนี้คือเราต้องมีบัตรนะคะ บัตรสกีนะคะ ซึ่งเราเติมเงินเข้าไปเนาะมันก็จะเป็นบัตรบัตรสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็จะมาแตะตรงนี้เนาะแล้วประตูก็จะเปิดให้เราผ่านเข้าไป นี่เนาะเราก็ไปรอสกีลิฟต์นะคะเนาะนี่จ้ะสกีลิฟต์เขาก็จะมีหลายแบบนะคะ นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้นั่งขึ้นไปนะคะเนาะนี่เนาะเราก็ไอ้นี่จ้ะรอ รอขึ้นของใครของมันนะคะ ใครมาคนเดียวก็นั่งคนเดียว ใครมาสองคนก็นั่งสองคนนะคะ คือใครมาเป็นครอบครัวก็นั่งเป็นครอบครัวเนาะนี่จ้ะก็ไอ้นี่จ้ะนี่เนาะก็ เราขึ้นมาก็เอาสกีของเรานะคะ เสียบใส่ข้างๆเนาะนี่จ้ะนี่แล้วเราก็เข้าไปข้างในนะคะ นี่เนาะนี่เราก็จะนั่งขึ้นไปนะคะเนาะสวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะหนิงก็พามาสกีเนาะพามาเล่นสกีจ้ะนี่หนิงก็อยู่บนสกีลิฟต์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Ylläs Ylläs นะคะ อยู่ใกล้ๆกับ Levi นะคะ เป็นลานสกีที่อันนี้จ้ะเนาะพวกหนิงก็ไปเล่นหลายลานนะคะ ก็สลับกันไปเล่นเนาะนี่จ้ะโอ้โหหยุดหยุดนี่เนาะเราก็นั่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะนั่งขึ้นไปชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ นี่เนาะแต่ถ้าสกีลิฟต์แบบนี้ถ้าลมมันแรงมันจะแกว่งนะคะเนาะมันก็ไอ้นี่อยู่ นี่เนาะตอนนี้หนิงอยู่ Ylläs นะคะ นี่เนาะหนิงมาสกีที่ Ylläs เนาะมันก็จะคนละลานสกีกันกับ Levi นะคะ นี่เนาะมันก็จะไอ้นี่เนาะก็คือคนที่เขาสกีเนาะเขาก็อยากสกีหลายๆลานนะคะเนาะคือไปสกีลานนั้นไปสกีลานนี้นะคะเนาะเราก็มามาเล่นกันเนาะก็ไปสกีหลายๆลานนะคะ นี่เนาะก็ถึงที่ที่กระเช้าเนาะเขาจะหยุดจอดให้เรา นี่เวลาจอดเขาก็จะค่อยๆเปิดประตูให้เราเองนะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นแบบว่าเขาจะเปิดประตูเองอัตโนมัตินะ เราก็เอาสกีเราออกมานะคะ นี่ หนิงเอาออกมาให้สามีด้วย นี่เนาะ นี่เราก็จะออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งลานสกีเขาก็จะมีคนดูแลนะคะ ถ้าสกีมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หยุดเนาะ มีคนดูแลมีอะไรอย่างดีทุกอย่างนะคะ นี่เนาะเราก็ขึ้นมาข้างบน บนยอดเขานะคะเนาะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ หิมะจะปกคลุมไปหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งเสานะคะ เสาแถวๆนี้ป้ายแถวๆนี้นี่หิมะจะปกคลุมไปหมดเนาะ อันนี้มันช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะ คือหิมะละลายแล้วเนาะ ตามต้นไม้ตามเสาตามอะไรเขาก็ละลายแล้วเนาะ นี่เราก็มาใส่สกีนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็มาใส่สกีของเราแล้วเราก็ไอ้นี่เนาะ สามีหนิงก็ดูแผนที่นะคะ ว่าจะพาไปตรงไหนเนาะ คือมันมีหลายลานมาก เราต้องดูว่าเราจะไปตรงไหนนะคะ นี่จ้า ตรงนี้ก็คือ Ylläs นะคะ นี่ลานสกี Ylläs นะคะ ที่หนิงพามาขี่โมไซค์หิมะ คลิปที่แล้วนะคะเนาะ มาคลิปนี้หนิงก็มาสกีจ้ะ นี่เนาะ ซึ่งลานนี้ก็ ก็ชันอยู่นะคะ นี่เนาะ สามีหนิงก็พามาเล่นตรงที่ชันบ้างไม่ชันบ้างเนาะ ก็สลับกันไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็วิวสวยนะคะ สังเกตดูวิว วิวจะสวยเนาะ นี่จ้าเราก็จะเล่นสลับกันเล่นแบบชันบ้างไม่ชันบ้างเนาะ นี่ลานนี้ก็ถือว่าชันจ้ะ นี่หนิงก็ค่อยๆลงมานะคะ นี่เนาะ เพราะว่าสามีหนิงแกเล่นเก่งมาก แกลง แกลงแบบเก่งมากนะคะ แกลงแบบไวมากเนาะ หนิงก็ หนิงก็เล่นได้เท่าที่หนิงเล่นได้นะคะเนาะ สามีบอกให้หยุดนะคะ เพราะว่าแกจะถ่ายรูปให้เนาะ เออ ก็ นี่แหละจ้ะ เราก็เล่นไปแบบ แบบไม่เครียด ไม่ซีเรียสเนาะ เจอวิวสวยๆ เราก็จอดถ่ายรูปนะคะ นี่เนาะ เราก็ เราก็เล่นแบบ แบบไปเล่นแบบตามสไตล์เราเนาะ ก็คือทุกคนแหละค่ะ ถ้า ถ้าเจอวิวสวยๆ ถ้าจะอะไรอย่างงี้ เขาจอดถ่ายรูปกันเนาะ ก็คือเล่น เล่นไปด้วย ชมวิวไปด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือมันได้ขึ้นมาแล้วเนาะ มันได้ขึ้นมาแล้ว เราก็เจอวิวสวยๆ ก็ถ่ายรูปกันเนาะ นี่จ้ะ ซึ่งสามีหนิงถ้าเจอวิวสวยๆ แกก็จะบอกให้จอดนะคะ แกก็จะบอกว่าไปยืนนะถ่ายรูปให้อะไรอย่างงี้นะคะเนาะ นี่จ้าก็ ก็เล่นสบายๆนะคะ เราก็ ไอ้นี่เนาะเล่นไปด้วยชมวิวไปด้วยเนาะ ถ่ายตรงนี้ไม่สวยก็ให้ไปถ่าย อีกที่นึงนะคะ ที่มันจะได้วิวที่ดีกว่านะคะเนาะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังเนาะนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ เบื้องหลังของการกว่าจะได้คลิปมาเนาะนี่จ้ะ ซึ่งสามีหนิงแกก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนี่เนาะคือคนเบื้องหลังเนาะนี่จ้ะ ถ่ายรูปให้ถ่ายเสร็จแล้วก็ไปนะคะนี่เนาะ ก็ไปชมวิวเรื่อยๆนะคะ นี่เนาะแล้วก็ เล่นไปด้วยแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะคะ นี่จ้ะ แถบนี้น่ะคนมายืนถ่ายรูปกันกันเยอะอยู่ เนาะเพราะว่าวิวเขาจะสวยเนาะ ก็จะมีคนจอดถ่ายรูปนะคะเล่นสกีกัน ก็จอดกันนะคะ นี่เนาะก็จะจอดกันจ้ะ นี่สามีหนิงก็ มาถ่ายวิวให้ดูนะคะเพราะว่าแกจะลงเร็วนะคะเพราะว่ากล้องอยู่กับแกเนาะ แกจะลงเร็วแล้วแกก็ แกก็ถ่ายได้เท่าที่แกถ่ายได้นะคะเพราะว่าการถ่ายวิดีโอสกีนี่มันจะยากนิดนึงเพราะว่ามือเราจะไม่ ไม่สามารถถ่ายได้เลยเนาะ นี่เนาะ นี่จ้ะหนิงก็ลงมาเรื่อยๆนะคะลงมาจากเขาเรื่อยๆซึ่งเขาลูกนี้ก็ ซึ่งลานนี้ก็ค่อนข้างชันอยู่นะคะเนาะ มองแบบนี้มันเหมือนไม่ชันนะคะแต่ว่าของจริงมันชันเนาะ มองแบบนี้มันเหมือนกับไม่ชันนะคะ แต่หนิงสกีลงมามันชันนะคะเนาะ สำหรับหนิงมันชันเนาะ สำหรับคนที่เก่งแล้วเขาก็ชิวๆเนาะ เขาก็ชิวๆอย่างว่าแหละ เนาะ นี่หนิงก็ไต่ลงมาเรื่อยๆนะคะคือ เราก็สกีลงมาเรื่อยๆเนาะ สกีลงมาเรื่อยๆตามสไตล์เรานะคะนี่เนาะ นี่จ้าเราก็ เนาะแล้วก็ มันลื่นนะคะคือการเล่นสกีมันลื่นหนิงก็พยายามแบบว่า หัดให้มันเก่งนะคะก็คือหนิงก็ อยากจะเก่งเหมือนคนอื่นเขานะคะแต่ว่าเราก็ทำได้แค่นี้เนาะนี่ ทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะหนิงก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เราก็จะฝึกไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราต้องเก่งนะคะ มีดที่คมมันต้องผ่านการลับนะคะเราต้อง เราต้องเก่งสักวันเนาะ นี่จ้าเราก็ลงมาเรื่อยๆนะคะ ลงมาเรื่อยๆจ้ะ นี่ ตรงนี้ก็จะชันนะคะ คือตรงนี้ชัน ลานนี้ก็จะชันนะคะเนาะ ก็ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสามีหนิงน่ะ ถ้าแกเล่นจริงๆคนเดียวนะตามแกไม่ทันหรอกจ้ะ นี่ หนิงน่ะตามแกไม่ทันหรอก นี่แกเล่นแบบว่าไอ้นี่เนาะ แกแบบว่ารอหนิงไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะเนาะ ดูหนิงก็อยู่ห่างไกลแกนะคะ แต่แกก็รอนะคะ ไม่ใช่ว่าแกไปคนเดียวแกรอจ้ะ เพราะว่า เพราะว่าแกก็ไม่ปล่อยให้หนิงอยู่คนเดียวเนาะ แกไปเร็วๆของแกสักพักหนึ่งแกก็รอนะคะ แกไม่เคยปล่อยให้หนิงไปคนเดียวเลยนะคะ เพราะว่าลานสกีมันมีหลายหลายลานนะคะ ถ้าหลุดไปลานอื่นอย่างเงี้ย บางทีมันจะไปเจอลานที่แบบว่าเขากระโดด ลานที่เขาชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสามีก็จะพยายาม ไอ้นี่บอกที่เราชี้ทางกันบอกทางกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราหลุดไปอีกลานนึงน่ะ ต่อให้ชันแค่ไหนเราก็ต้องพยายามลงให้ได้นะคะ สามีก็ไม่อยากให้เราไปเจอลานที่เขา มันจะมีสกีที่แบบว่าเขาทำเป็นแบบว่าลานกระโดดด้วยนะคะ คือทำเป็น เป็นภูเขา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 ให้สำหรับคนกระโดดเนาะ แกก็ไม่อยากให้หนิงหลุดไปแบบว่าพลาดไปนะคะ เพราะว่ามันจะเดินขึ้นมาไม่ได้นะคะเนาะ ถ้าพลาดไปแล้วเราต้อง ถ้าพลาดไปลานไหนเราต้องสกีลงลานนั้นให้ได้นะคะ เนาะ แกก็ถึงพยายามแบบว่า ถ้าไปอย่างนี้แกก็ถึงพยายามที่จะไปก่อนหนิงนะคะ เพราะว่าแกต้องนำทางให้หนิงด้วยเนาะ แกต้องเป็นผู้นำนำทางให้หนิงไปด้วยนะคะ นี่เนาะ เพราะว่าถ้าหลุดไปอีกลานนึง ส่วนมากเขาจะทำเป็นลานแบบให้พวกที่เก่งๆเขากระโดดนะคะเนาะ เขาก็จะสกีไปแล้วเขาก็จะจะจะกระโดดจะตีลังกาอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เนาะ แกก็กลัวหนิงหลุดไปตรงนั้นนะคะ เพราะว่าหนิงไม่ได้เก่งพอที่จะจะไปเล่นตรงนั้นเนาะ นี่จ้ะแกถึงได้พยายามแบบว่านำทางหนิงไปนะคะ เนาะ นี่จ้ะ เพราะว่าลานสกีน่ะเขาจะเขาจะเชื่อมต่อถึงกันได้เนาะ ถ้าถึงทางแยกทางอะไร เห็นไหมถ้าถึงทางแยกทางอะไรจะจะสังเกตดูว่าหนิงก็จะชี้ไม้ชี้มือว่าไปทางไหนอะไรอย่างนี้ แกก็จะชี้บอกว่าให้ไปลานนี้นะ ให้ไปตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลานสกีเนาะ แล้วมันก็จะมีลานที่เขาทำแบบว่าชันมากสำหรับพวกที่แบบว่าเขาแบบว่าเขาอันนี้นะคะ เขาต้องการผาดโผนเนาะ ซึ่งมาเล่นสกีนะคะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอุบัติเหตุนะคะ บางคนที่เขาเล่นที่เขาว่าเขาเล่นเก่งๆนะคะ เขาก็ไปเล่นลานที่แบบว่าชันๆ แล้วเขาก็ชอบแบบว่าผาดโผนชอบอะไรกันอย่างเงี้ย ตีลังกากันอย่างเงี้ย ก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ เกิดอุบัติเหตุบ่อย แล้วก็จะมีพยาบาลสนามคือ คือคนที่เขาดูแลนะคะ เขาก็จะสกี ซึ่งสกีนี้มันจะเอารถเอาอะไรมารับไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ก็จะมีคนเขาจะเอาสกีนี่แหละ คนที่สกีนี่แหละ เขาก็จะสกีเอา เอาเป้เนาะ เอาเป้ใส่คนไข้ แล้วก็เขาก็จะสกีสองคนลงมานะคะ เนาะ ซึ่งมันจะไม่มีรถไม่มีอะไรไปรับเราได้นะคะ ลงจากลานสกีนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็จะมี จะมีนักสกีที่เขาสกีทำงานตรงนี้แหละจ้ะ เขาก็จะสกีกันสองคน แล้วเขาก็จะพา พาผู้ป่วยลงมาเนาะ เขาก็จะมีเปลนะคะ มีเปลให้นอนเนาะ แล้วเขาก็จะสกีลงมากันสองคนอย่างนี้แหละค่ะ ซิกแซกซิกแซกลงมาเนาะ ซึ่งคนเก่งๆก็พลาดได้นะคะเนาะ คนเก่งๆก็พลาดได้ หนิงมาสกีหนิงเจอตลอดนะคะ เจอตลอดเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จะมี พวกพยาบาลสนามพวกอะไรอย่างนี้มารับนะคะเนาะ พวกที่เขาสกีเก่งๆ พวกที่เขาทำงานตรงนี้ เขาต้องสกีเป็นด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะจะขึ้นไปรับเนาะ เขาก็จะสกีนี่แหละ สกีขึ้นไปรับ เอาเปไปด้วยนะคะ เอาเปไปด้วย แล้วเขาก็จะสกีซิกแซกซิกแซกลงมากันสองคนเนาะ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่าระวังนะคะเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเก่งๆที่เขาแบบว่าเล่นกระโดดผาดโผนนะคะ พวกตีลังกาอะไรอย่างนี้นะคะ คือ คือเขาสกีไปแรงแล้วเขาตีลังกาไปอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันพลาดเนาะ นี่แหละจ้ะ สี่เท้ายัง ยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งเลยนะคะ นับภาษาอะไรกับเรานะคะ นี่เนาะ แล้วก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ ลงเขาได้ก็โอเคแล้วเนาะ ชันนะคะ บางที่นะชันชันนะคะ หนิงก็ต้องแบบว่าอันนี้เนาะ นี่แหละจ้ะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ซึ่งตรงนี้สามีหนิงแกก็จะมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องไปต่อสกีลิฟต์นะคะ ตรงนี้มัน มันไม่ชันแล้วเนาะ หนิงก็ไปได้ชิวๆนะคะ นี่เนาะ สามีหนิงแกก็ ไปก่อนเพื่อที่จะไปต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะไปต่อแถว ขึ้นสกีลิฟต์นะคะ แล้วก็สกีลงมาในรอบต่อไปเนาะ ซึ่งลานสกีนี้ก็จะยาวอยู่นะคะ พวกหนิงลงมานี้ประมาณสามกิโลนะคะ ลานสกีนี้นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นหนิงก็ตามมาทีหลังนะคะ